สปาเกตตี้อบซอสมะเขือเทศ2จาน ขาหมูเยอรมันอบซอส spicy เกาหลี2จาน ทับทิม3รส1แล้วก็เชอร์รี่โซดา2ทั้งหมด 3,229 บาทค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสะดวกจ่ายแบบไหนดีคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
องค์จุ่มประทับร่างแล้ว ยกมือไหว้เร็วเด็กเสิร์ฟ
เธอ ฉันเป็นเทพ ฉันจะต้องจ่ายเงินด้วยเหรอ
เอ้า กินแล้วก็ต้องจ่ายสิคะ
<laughs> น้อย ผู้หญิงคนนี้บังอาจทำให้เทพอย่างฉันขุ่นเคืองใจ ระวังชีวิตจะตกต่ำ
อ้าว มาแช่งหนูแบบนี้ทำไมล่ะคะ หนูเป็นเด็กเสิร์ฟ หนูเป็นลูกจ้าง หนูก็ต้องทำตามหน้าที่สิคะ
องค์จุ่มใจเย็นนะคะ เดี๋ยวฟ้าจ่ายเองค่ะ
ไม่ต้อง ฉันสั่งว่าไม่ต้องจ่ายก็ไม่ต้องจ่าย คำสั่งของฉันมีอำนาจสูงสุดในพิภพโลก
คือไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณกินอาหารร้านเราแล้ว ยังไงคุณก็ต้องจ่ายค่ะ
นี่เด็กเสิร์ฟ เธอจะเลิกลบหลู่องค์จุ่มได้หรือยัง ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากจ่ายนะ เงินแค่นี้ฉันมีปัญญาจ่ายอยู่แล้ว ฉันกับคุณแม่เป็นถึงนักธุรกิจ แต่ฉันแค่ไม่อยากขัดศรัทธาองค์จุ๋ม
แต่ว่า
ไม่ต้องแต่ เอาล่ะ ฉันต้องรีบไปละ เชิญค่ะท่าน
โอเค ดีมาก <laughs>
ไปละ
เดี๋ยวสิคะคุณลูกค้า คุณลูกค้า ถ้าลูกค้าไม่จ่ายหนูเดือดร้อนนะคะ คุณลูกค้า
เออดูแล้วนะชัด ไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะเดี๋ยวฉันดูให้ เออนะแค่นี้นะเพื่อน นี่สินะ LKT Restaurant
และแผนเราก็ใช้ได้สำเร็จอีกนะคะคุณแม่ เด็กเสิร์ฟนั่นตกตะลึงอึ้งทึ่งไปไม่เป็นเลยค่ะ
จริงลูกแม่บอกแล้วแผนการของแม่ทีเด็ดไปกินที่ไหนก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ประหยัดไปเป็นสิบเป็นร้อยชาติเลยลูก <laughs> ไปลูกเราไปหามื้อเย็นกินกันต่อดีกว่า
แต่พรุ่งนี้ฟ้าขอมากินร้านนี้อีกนะคะคุณแม่
ได้ลูกสั่งให้จุใจไปเลย
กินแล้วไม่จ่ายตังค์งั้นเหรอ
โถเอ้ย ยอดขายตกขนาดนี้ ฉันต้องโดนหักเงินสินะเอ้ย ยายลูกหมูเอ้ยทำไมชีวิตถึงซวยขนาดนี้เนี่ย
ขอโทษนะครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ปีเตอร์
ลูกหมู เฮ้ย ลูกหมูจริงด้วย
ฉันเองปีเตอร์ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ตั้งแต่ที่เลิกกัน นี่เรียนจบกลับมาอยู่ไทยแล้วเหรอ
ขอโทษนะลูกหมูสำหรับเรื่องที่ผ่านมา คือว่าฉัน
ช่างมันเถอะช่างมัน อย่าไปคิดเรื่องเก่าๆเลย ตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วนี่ มานั่งก่อนมานั่งก่อน
อ๋อ โอเค โอเค ลูกหมู เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมทำหน้าเครียดๆงานที่นี่หนักเหรอ
เปล่าหรอกปีเตอร์ ฉันแค่กลัวที่จะถูกหักเงิน
หักเงิน หักเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่อง
อืม อืม
ข้าวผัดไหมคะแม่
เอาลูกเอา อร่อยไหม
อร่อยมาก
อืม
อิ่มไหมคะคุณแม่
อิ่มลูก
งั้นเช็คบิลเลยนะคะ
ได้จ้ะ
เด็กเสิร์ฟคิดเงินด้วยจ้า
โอเคค่ะ
อย่าลืมของที่ฉันสั่งกลับบ้านด้วยนะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
มองอะไรไอ้คนหน้าไม่หล่อ
สงสัยมันคงไม่เคยเห็นคนสวยๆแบบหนูมั้งลูก ใช่ไหมพ่อหนุ่มลูกสาวฉันสวยใช่ไหม
อ๋อ เปล่าหรอกครับ ผมมีตา ผมก็มองไปเรื่อย ถ้าไม่อยากให้มอง ก็หาอะไรมาปิดสิครับ
นี่นาย
ใจเย็นๆลูกอย่าหัวร้อน มันคงเป็นพวกคนขาดความอบอุ่น อุ้ยดูสิลูกมาร้านหรูสั่งแค่มาม่าด้วยลูก
จริงด้วยค่ะคุณแม่ สงสัยกลัวไม่มีเงินจ่าย ให้พวกฉันจ่ายให้ก็ได้นะ
ขอบคุณมากนะครับ แต่ไม่ต้อง
อย่าลูก
มาแล้วค่ะ ค่าอาหารทั้งหมด 8,990 บาทค่ะ สะดวกจ่ายแบบไหนดีคะ
สแกนก็ได้จ้ะ ฟ้าจ่ายลูก
ค่ะแม่ สแกนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่าบอกนะคะว่า
องค์จุ๋มประทับร่างไหวแล้วไหวแล้ว
กินฟรีกินฟรีนะหนูเพื่อบูชาฉัน
ไม่ได้ครับ ที่นี่เป็นร้านอาหาร ไม่ใช่สถานที่ที่จะให้นักต้มตุ๋นอย่างพวกคุณ มาตลกรับประทานด้วยวิธีสกปรกแบบนี้ พวกคุณมันขี้โกง
นี่นาย พวกฉันไม่ได้โกงนะ นายก็เห็นอยู่ว่านี่ไม่ใช่แม่ฉัน เดี๋ยวนายก็เจอดีหรอก
ปีเตอร์ ช่างมันเถอะ ค่าอาหารค่อยหักจากเงินเดือนฉันก็ได้
ไม่ได้ลูกหมู พวกเขามาหลอกกินฟรี ถ้าพวกเขาไม่จ่าย ไม่ต้องให้พวกเขาออกจากร้าน
แต่ว่า
เชื่อฉันลูกหมู อย่าปล่อยให้คนพวกนี้ทำผิดจนติดเป็นนิสัย
โอเค คุณลูกค้าคะ จ่ายค่าอาหารเถอะนะคะ
ไม่ ฉันเป็นเทพฉันไม่จ่าย
ขออนุญาตครับ ผมได้รับแจ้งว่าให้มาจับนักต้มตุ๋นครับ
ตำรวจ
อ้าวคุณตำรวจสวัสดีค่ะมาจับใครเหรอคะ
ก็มาจับพวกคุณยังไงครับ
ฮะ จับพวกเรา
ปีเตอร์นายเรียกตำรวจมาเหรอ
ใช่ จับไปขังลืมไหมนะครับคุณตำรวจ พวกนี้ต้องโดนให้เข็ด
นี่นาย มีสิทธิ์อะไรมาแจ้งตำรวจจับพวกฉัน
นั่นสิหลักฐานก็ไม่มี
สิทธิ์แหละครับ ก็สิทธิ์ที่ผมเป็นเจ้าของร้านนี้ไง ส่วนหลักฐาน คุณตำรวจเขามีหมดแล้ว
เจ้าของร้าน
ปีเตอร์ นี่ร้านนายเหรอ ไม่ใช่ร้านของคุณชัดเหรอ
ใช่ ฉันหุ้นกับชัด เขาเป็นเพื่อนฉัน
คุณแม่ เราเล่นผิดคนแล้วค่ะ เราไปเล่นกับเจ้าของร้าน
จับเลยครับคุณตำรวจ
ไป
เออ ฉันต้องขอโทษด้วยนะ เกือบทำร้านนายขาดทุนเพราะความขี้กลัวของฉันเลย ยกโทษให้ฉันเถอะนะ
ถ้าอยากให้ฉันอภัยให้ ก็ตอบตกลงคำขอเป็นแฟนจากฉันก่อนสิ ฉันไม่อยากเป็นแค่แฟนเก่าแล้วอะอยากเป็นแฟนคนปัจจุบัน
บ้า พูดอะไร อายเขา
อะไรเอ่ยอะไร ไม่เห็นมีใครเลยนี่ นะนะเป็นแฟนกันนะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก